ตกจาก มอเตอร์ไซค์แล้วน้องพายอ่ะจับตูดบีบก้นปึ๊ดปิดอ่ะอันนั้นคือตกลงว่ามันในบทหรือว่ามันนอกบท
อ่าในบทครับ
ไม่แล้วถามว่าอันนี้อันนี้ inner จริงหรือว่า off take หรือว่ายังไง
อ่าแบบ
อ่า
อ่าฟิน
นุ่มไหม
นุ่มมากค่ะ
อ๋อ
อุ๊ยอุ๊ยน้ำเย็นมากเลยอ่ะกลับไม่ได้หรอกอ่อนแอจะตาย
ไม่ได้แกล้งลื่นจริง
ลื่นจริงๆแต่ก็เล่นต่อ